สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าร้อนกันแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนนะครับ เพื่อต้อนรับหน้าร้อน แล้วก็ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะครับ อันนี้ของเก่าลองดูนะครับ มันก็จะมัวมัว เดี๋ยวลองดูเปลี่ยนของใหม่ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนข้างหน้าก่อนนะครับ ก็ถอด เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดกันนะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับเนี่ย ก็คือใช้จิ้มแล้วก็ดึงลงนะครับ จิ้มซึบดึงลง เราปลดออกมา ครับมันจะมันจะมีเขี้ยวอยู่นะ ดึงกดแล้วก็ กดแล้วก็ดึงลงมาครับ ออกเรียบร้อย โอเคก็มาดูไปปัดน้ำฝนข้างหลังนะครับวิธีการถอด ดึงมันออกมาก่อน มันจะเป็นเขี้ยวอยู่อย่างเงี้ยครับ อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเขี้ยวอย่างนี้ แล้วก็ หักอีกทีนึง ออกมานะครับ โอเคออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ออกมาแล้วนะครับสามชิ้น ข้างหน้าสอง ข้างหลัง โอเคก็มา ถอดเปลี่ยนยางกันเลยนะครับ การเปลี่ยนมันมีอยู่สองแบบครับก็คือเปลี่ยนทั้งอันเลยที่เขามีขายก็คือเปลี่ยนทั้งอัน ต้องมานั่งถอดให้วุ่นวายนะครับก็คือเปลี่ยนทั้งอันได้เลยหาซื้อ เปลี่ยนทั้งอันได้เลยแต่ ที่ผมจะทำอันนี้ก็คือก็เปลี่ยนเฉพาะยางนะครับ เปลี่ยนเฉพาะยางนี้ตัวนี้ยังเป็นของเดิม ก็ไปซื้อมาครับ มันยางนี้ก็มันก็จะมีสองแบบครับที่เป็นซิลิโคนกับเป็นพลาสติก นี่ของผมซื้อแบบซิลิโคน ดึงได้เลยนะครับ อันนี้เป็น รัดอยู่นะครับ มันจะมีที่เกาะอยู่นะครับที่ปลายมัน มันก็จะมีร่องอยู่นะครับ โอเค ใส่นี่ก่อนนะครับ เพราะในร่องนี้เดี๋ยวเราจะสอดเหล็กเข้าไปนะครับ โอเคใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ใส่เหล็กเข้าไปนะครับ เพื่อให้ใส่ได้ง่ายๆนะครับก็คือหาน้ำยาล้างจาน หรือว่าสบู่หรือว่าแชมพูล้างรถก็ได้นะครับผสมน้ำแล้วก็ทามันจะได้ลื่นนะครับ น้ำยาล้างจานก็ได้นะครับ หรือสบู่ก็ได้นะครับ หรือ แชมพูล้างรถก็ได้นะครับ แล้วก็ผสมน้ำนิดนึงครับ แล้วก็จับร้อยตรงร่องครับ จะมีร่อง ก็ให้มันไปสุดที่ปลายนะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับ โอเคอุ้ยโชว์ ก็ถ้ามันไม่ลงก็เอาตูดมันจิ้มนะครับ โอเค โอเคก็เสร็จไปหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวอันนี้ ก็จะตัดตำแหน่งไหนเดี๋ยวใส่ขึ้นไปในรถก่อนนะครับ ข้างหลังนี่อาจจะยากนิดนึงครับ ยาวเกินนะครับตัดก่อน โอเค โอเค โอ้ยาวยาวเกินนะครับเดี๋ยวตัด โอเคก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปใส่กันนะครับ ก็วิธีใส่กลับนะครับมันจะมีช่องอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ ใส่นี้นะครับใส่ตรงนี้ช่องเออ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ ดันกึ๊กแล้วก็เป็นอะไรใช้ได้ ก็เหมือนกันนะครับมันจะมีมันจะมีช่องอยู่ ก็ต้องใส่ ดันขึ้นกึ๊ก ก็เป็นอันเรียบร้อย ตรงนี้ก็ มาดูนะครับต้องตัดออก ก็ที่ดูนะครับ โอเคตัดออก ข้างหลังนะครับดูว่ามันจะมี มันจะมีเหมือน ตุ่มๆอยู่นิดนะครับข้างหลัง แล้วก็ใส่ ร่องตรงกลางนะครับร่องนี้ ร่องนี้ มันก็ต้องอยู่กับร่องนี้นะครับ เป็นสัน นะครับก็ใส่เข้าร่องนี้ แล้วก็มันจะเป็นร่องเลยครับ ร่องเนี้ยเมื่อกี้ที่เป็นเคียวครับ แล้วก็ ปึ๊บ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน มาแล้วนะครับ เป็นแบบซิลิโคนมาดู ผลของมันนะครับ จากที่ดูด้วยสายตาก็ ปัดออกหมดนะครับ เคลียร์เลย อันนี้คือถ่ายตอนเที่ยง ก็ ไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ แต่ตอนเช้าเมื่อเมื่อเช้าตอน อากาศ ไม่ได้ร้อนมากครับ ลองเปิด ที่ปัดน้ำฝน มันก็จะออกมัวๆนิดนึง เหมือนมันปัดไม่สะอาดครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้ว ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ